ค่ะทุกคนวันนี้เรามาแพ็ค My First Family กันค่ะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปกันเลยนะคะทุกคน มีอะไรบ้างนะตื่นเต้นจังเลย มาทุกคนวันนี้เราก็มีเพื่อนคนหนึ่งด้วยนะคะเพื่อนคนนี้มีชื่อว่าโตกะคิม
สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คกันเลยนะคะทุกคน นี่แน่
มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็ไม่รู้สิเพิ่งเห็นน่ะก็เลยซื้อมา มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง มีน้องหมาน้องหุ่นด้วยโหสุดยอดไปเลยนะเนี่ย วิมีอันนี้ด้วยนี่ฉันให้นายนะ
ขอบใจจ้า
ดูดีมากๆเลยเนาะ นี่มีหมวกฉันให้นายอีกด้วย
โอ้โห เท่ระเบิด
<laughs> เอ๊ะว่าแต่เจ้าหมาล่องหนเป็นยังไงกันนะเดี๋ยวเราลองพาเข้าบ้านดีกว่า มาลองดูกันนะคะ น้องหมา ตกค่ะทุกคนทำยังไงดี น้องหมาของเราตกอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาน้องเข้าบ้านกันก่อน ล่องหนแทบตลอดเลยนี่จับขาพาเข้าไปมา นี่มีตัวแล้วมีร่างแล้วพาออกไป นี่แล้วเราก็มาที่เดิม นี่ฉันทำให้น้องหมาไม่ล่องหนได้ด้วยนะโตกะคิมเป็นไงเจ๋งไหมล่ะ
ว้าว เลิศมาก
ฮิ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  ทุกคนถ้าต้องมีเจ้าบ็อกบ็อกคนเดียวน่าจะเหงามากเลยนะเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนให้น้องดีกว่ามาเดี๋ยวเราจะมากดตรงนี้กันเลยนะคะทุกคนมาที่ตัวนี้แล้วก็เพื่อนคนนี้มาอยู่ด้วย นี่สวัสดีเราชื่อว่าบาว่าวนะ สวัสดีนายเราชื่อบาว่าวนะนายชื่ออะไรเหรอ อ๋อฉันชื่อบ็อกบ็อกนะ เอ้ยเสียงพอๆกันเลยนี่นาเหมือนกันเลยอะเสียงอะ ยินดีที่ได้รู้จักนะนาย จ้ายินดีที่ได้รู้จักมาเล่นด้วยกัน นี่ทุกคนรถของฉันสวยไหมเป็นสีบลูมี6ที่นั่งเลยนะเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะและฉันอาจจะพาพวกเธอทั้งสองนะน้องหมาสุนัขนะ พาไปเดินเล่นไปเที่ยวกันนะพาไปกับโตกะคิม
ดีเลย
จ้าดีเลยใช่ไหมล่ะไป
อืม
เดี๋ยวพวกเรานั่งรถไปกันดีกว่า ยูฮู เดี๋ยวเราจะเอาน้องๆไว้ข้างหลังกันดีไหมอะ
ดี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 
ว้าว น้องทะลุเลย
<chuckles>
ตอนนี้เรานั่งเผื่อไปนั่งข้างหลังสุดนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งแค่ตรงนี้พอ ปิดรถเดี๋ยวเธอเป็นคนขับรถนะเปิดหน้าต่างรถให้หน่อยได้ไหม ได้สิ ว้า
ว้า
ว
ว
ไปกันขับรถไปเดี๋ยวเราจะพาน้องไปที่ไหนกันก่อนดีอะ
โอ้หน้าร้อนอย่างนี้เราไปร้านไอติมกันดีกว่า
โอเคได้เลย ไปเดี๋ยวเราไปร้านไอติมกันเถอะขับรถไปกันเลยว้าวจะถึงเมื่อไหร่นะ อันนี้พวกเราถึงร้านไอติมกันแล้วมาเดี๋ยวเธอโตกะคิม เดี๋ยวพาน้องหมาไปนั่งก่อนนะ
ได้ได้
ไปกันก่อนนี่เดี๋ยวเราเลือกที่นั่งสีที่นั่งตรงนี้เลยนะน้องบ็อกบ็อกนั่งตรงนี้แล้วก็ น้องคิมมินะจ๊ะ
โอ้ที่น่ะ
นี่เธอพวกเราเดี๋ยวเราจะไปสั่งไอติมรสอะไรกันดีอ่ะ
ของเราแบบ หวานหวานเปรี้ยวๆเธอเลือกให้เราหน่อยสิ
ได้สิเดี๋ยวน้องหมาสองตัวเดี๋ยวเราเลือกให้นะ เดี๋ยวเราขอไปเรียกกันก่อนค่ะทุกคน
โอเค
ว้าวแต่ละอย่างไอติมดูน่ากินหมดเลยเดี๋ยวเราอ่ะจะเอาโคนไปของเราเอ๊ะเดี๋ยวเราขอไปฝากกระเป๋ากันก่อนดีกว่าทุกคน ไปฝากกระเป๋าขอฝากกระเป๋าก่อนนะจ๊ะ รีบก่อน เสร็จแล้วเอารถอะไรดีนะ เดี๋ยวเราอ่ะเอารสมิ้นท์ให้กับ โตกะคิมละกันนะ เดี๋ยวเอาไปให้เลยดีกว่าเพราะว่าจะได้ไวๆนี่โตกะคิมฉันเอารสมิ้นท์มาให้ด้วยนะอร่อยมากเลยนะรสนี้อ่ะ
ขอบใจจ้า
แต่เดี๋ยวฉันไปเลือกของตัวเองก่อนรีบๆเลยละกันเดี๋ยวน้องสองตัวจะหิว เดี๋ยวเราถือถ้วยกับ อันนี้มาด้วยละกัน เอาอันนี้มาด้วย เอ๊ะ ฮะไอติมเย็นชื่นใจอร่อยมากเลยโตกะคิมว่าไหม
ใช่
เดี๋ยวเรากินไอติมอ่ะให้มีพลังงานเยอะๆเลยเสร็จแล้วเราไปจัดบ้านกันถึงจะปิดเทอมแล้วก็นะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
กินกันต่อดีกว่าย่ำย่ำย่ำ คำสุดท้าย งับ
งับ
มักมักกินอร่อยมากเลย อ่ะนี่พวกเราก็กินกันหมดแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถกลับบ้านดีกว่า นะกลับบ้านกัน กลับบ้านกันจ้าไปเดี๋ยวเราขึ้นไปที่รถกัน มาขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราขับรถกันก่อนดีกว่า ดีจังเลยนะเปิดวิวให้ฉันได้ดูด้วยอ่ะ รู้สึกดีมากๆเลย น่าจะใกล้ถึงบ้านแล้วแหละใช่ มาเดี๋ยวเราไปถึงบ้านกันเลยเอ้ยกลับบ้านมาแล้วเดี๋ยวพวกเรามาเปิดแพ็คดูกันเลย มาดูกันโตกาคิมมาฝั่งนี้แล้ว น้องๆสองตัวคิมมี่กับ น้องบ็อกบ็อกมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะมาเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คกันเลยเดี๋ยวขอดูแพ็คนี้กันก่อนโตกาคิมช่วยดูให้หน่อยสิแล้วฉันก็จะดูด้วย
อืม
มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เต้นกับน้องหมาเชียวนะมาดูแพ็คกันก่อนสิ มีถุงเท้าด้วยนะมีรองเท้าด้วยอันนี้เท่เหมาะกับนายเหมือนกันนะเป็นสีขาว นี่เหมาะกับนายมากเลยนะลองใส่ดูสิ ดูดีไหมล่ะ
โอ้
ดีมากๆเลยฉันว่านายลองถอดหูฟังดูก่อนนะมันจี๊ดจ๊าดเกินไปอ่ะ เอ้าฉันถอดผิดนะ มาเดี๋ยวเราอ่ะ มาเอา อันนี้ออกก่อนนะคะ นี่เอาออกแล้วมา นี่กระเป๋าเหมือนกระเป๋านักเรียนหรือเปล่า มีไฟด้วยว้าวเป็นน้องหมีน่ารักมากเลยค่ะไปะแค่นี้แหละเดี๋ยวเราอ่ะไปดูแพ็คอื่นกันต่อเลย มีกระเป๋าอันนี้ด้วยเป็นกระเป๋าแบบเหมือนใส่โทรศัพท์หรือเปล่าคะทุกคน ใช่หรือเปล่าแต่ตอนนี้เรายังไม่มีโทรศัพท์ว้าวมีรองเท้าด้วยลองใส่ดูซิอาจจะเป็นของผู้ชายก็ได้นะ ว้าวเหมาะกับโตกะคิมมากๆเลยดูดีใช่ไหมล่ะ ว้าวเดี๋ยวเราอ่ะ นี่ใส่หมวกอันนี้ก่อนนะว้าวเท่มากๆเลยชอบมากๆเลยแล้วก็
โอ้เหมาะกับเราจริงๆด้วย
อันนี้ฉันมีโทรศัพท์ด้วยอันนี้ให้นะ
โอ้ดีมาก
แพ็คนี้ดีสุดๆเลยค่ะมาเปิดแพ็คต่อไปกันเลย มาอุ้ยเป็นของน้องหมาด้วยคิมมี่บ๊อบบี้มาเร็ว บ๊อบบี้หรือบ็อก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  อันนี้เป็นของทั้งสองแบ่งกันนอนนะจ๊ะแล้วก็มีอาหารด้วย อันนี้ก็เป็นที่นอนปูด้วยนะ นี่พี่ๆมีอันนี้ให้ด้วยนะน่ารักใช่ไหมล่ะ บ้านเราไม่มีแมวนะ ก็จริงแหละแต่เขาให้มาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรหรอก อันนี้เป็นสำหรับเด็กแต่พี่ๆอ่ะยังไม่มีเด็กก็เลยให้น้องๆอยู่ไปก่อนนะจ๊ะ ว้าวนั่งเดินเล่นได้เลยบ๊อกบ๊อกคิมี่คิมี่ ว้าว เอาล่ะทุกคนแพ็คนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเรารีวิวแค่นี้สำหรับวันนี้ก็ฝาก กดติดตามกดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่มาดูช่องหนูแล้วก็ดูคลิปหนูนะคะบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะ